เวนะหันตวาสาเทอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตสัพพุเทปัญจปัญจสัญจจตุวิสติสหัสเกทาสัสสะสหัสสานินมามิสิยสาอะหั
วะสาสนะวเนนะพุทธโคตมังอาวาสีวเนนะจัมพุทธวัจนะบาจังอธิฐานังนมา มิ อุกาสาศาสนาแห่งพระบรมองค์พระศาสดา นามพระพุทธโคตมะพระสัมมาสัมพุทธัสสะโคตโม ประกาศดำรงมั่นคงยั่งยืนตลอดห้าพันพระวรรษานับทวนในมือได้หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นพันมือนับทวนประสินในสองแสนสี่หมื่นประสินนับทวนพระอุโบสถในแสนสองหมื่นพระอุโบสถนับทวนมาเดี๋ยวหกหมื่นมานับทวนฤดูกาลในหมื่นพันฤดูกาลนับทวนปีในห้าพันปีนับบรบวนสิ้นทวนเกินคอยมามันจบครบวาระเป็นมือที่เก้าแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบห้าทวนมือสองพันหกร้อยสี่สิบสี่ทวนปีจังดำรงคงเหลืออายุการแห่งบวรพระศาสนาจะดำรงเหลือเขื่อนขาระร่องรอยละเอื้อนเขื่อนไปนับทวนในแปดแสนห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย ห้าร้อยสิบห้าทวนมือสองพันสามร้อยห้าสิบหกทวนปีจึงจะสมบูรณ์เต็มถ้วนไปในห้องพระไตรรัตนญาณวัตถุขังพระอนิจจังพระอนัตตาในมือทวดนักสัตตศพวิสาขนมาตุนนมีเป็นเดือนหกที่สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าปีสมในวาจาแห่งพระพุทธโคตมะประกาศดำรงทำดีดีทำชั่วได้ชั่วทำจิตใจแจ่มใสเจริญเบิกบานแล้วแก้วขาดจากบ่วงแห่งมารนสูรานเจดีแก้วนฤพานิเธอเอิญอุกาสะแม่นมวลหมู่เราสัพพเวไนยสัตว์เราหนึ่งเราใดที่เป็นมิจฉาทิฏฐิจึงขอบห้ำลันอยู่ในอำนาจให้ได้พบพันที่กายกับเป็นสัมมาทิฏฐิทวนนบริสุทธิ์มีจิตระลึกสำนึกคุณนอบน้อมกตเวทิตากตัญญูบูชาทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วให้ได้ผุดมีปรากฏเกิดขึ้นเป็นประจักษ์แจ้งปรากฏชัดด้วยจักษุทั้งสองแห่งตนตัวนอนเนื้อชาติเชื้อนอประทาประคันพระไขในปัจจุบันนาการนพันปีตันใดนัทัพพันนรังสิยานังวัจนะวาจังอาธิฐานังนมา มิ
สาธุ
อุกาสนบวรพุทธสถานธรรมสถิตสังคมวิมานที่วิมานทองวิมานแก้วแดนที่เป็นสถานวิมานแมนแดนอมรในถิ่นแดนคนเมืองมนุษย์เลิศในทุกทอดชั้นอัธดาแห่งห้องโลกวัฏจักรวาลได้สำรวมกายวาจาจิตใจตัวตนต้นพร้อมมาเข้าเฝ้าพระเบื้องบาทเบื้องพักเบื้องบรมคุณพระสัมมาสัมพุทธะณวัดพุทธวงศ์ อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด อันเป็นศูนย์รวมศูนย์รวมจิตใจตั้งประดิษฐานองค์พระบรมธาตุเจดีย์ องค์พระมหา องค์พระมหาธาตุเจดีย์ เพื่อหลอมจิตรวมใจในการหล่อหลอม หล่อหลอมรวมจิตรวมใจสามัคคีรวมใจเป็นหนึ่งนอบน้อมกระทำกตัญญูบูชาคุณต่อองค์บรมสัมมาสัมโพธิญาณเจ้าโดยพร้อมเพรียงกันเพื่อฝากฝังบรรจุ ใน องค์พระพุทธองค์พระพุทธ คำตันแน่นติ๊ก องค์ในพระบรมสารีริกธาตุในพระบรม ในพระบรมอธิธาตุ ในในพระเดชพระคุณหลวง หลวงตาบัวญาณสัมปันโน ในบุญญโอกาสที่ ที่ครูบาอาจารย์ได้สร้างสร้างธาตุเจดีย์ แห่งพุทธวงศ์ดำรงสืบยั่งยั่งยืนคงยิ่งสืบรักษาดำรงคงอยู่ในบวรศาสนา ห้าพัน พรรษาในในพระบรมธาตุได้รับพระเมตตาจาก ได้รับพระเมตตาเป็นที่ยิ่ง ในพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ในเจ้าพระคุณสมเด็จ ในในพระในในเจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราช และเจ้าพระคุณสมเด็จ เพียอาจารย์วัดโพ และเจ้าพระคุณ หลวงพ่อเจ้าพระคุณธรรม พระธรรมโพธิวงศ์ วัดวัดไทยพุทธยาอินเดีย ได้มอบพระบรมสารีริกธาตุมาให้กับหม่อมหม่อมหลวงกาญจนพงศ์ วรวุฒิ หรือว่าหม่อมช้าง มานำน้อมถวายไว้ตั้งประดิษฐานในองค์พระบรมองค์พระบรมธาตุเจดีย์นี้ โดยการได้รับการแห่ หลอมจิตรวมใจบรรจุตั้งแต่เบื้องก่อนแล้วแล้วก็ได้รับมอบพระบรมธาตุ ในพระอธิธาตุของ ของพระเดชพระคุณหลวงตาหลวงตาบัวญาณสัมปันโนจากจากพ่อปู่เกศแก้วณพุทธสถานเกศแก้ว นครเกิดฐานกับแก้วบัวบาน มาตั้งประดิษฐานสืบดำเนินไว้เป็นเบื้องต้นเป็นปฐมเบื้องต้นโดยหม่อมหลวงช้าง ในการนำพาบรรจุในครั้งนี้ได้รับพระเมตตาเป็นที่ยิ่งจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะภาคเก้า พระเทพดีลง ในในพระมหาเถรานุเถระทุกรูปพระองค์ พระเถราจารย์ครูบาอาจารย์ ที่ได้เป็นหลักเป็นชัยเป็นหลักจิตหลักใจเป็นศูนย์รวมหลักศรัทธาเริ่มใสได้ได้มีพระเมตตาเป็นที่ยิ่งมาเป็นพลังสามัคคีรวมใจเป็นหนึ่งให้กับพุทธบริษัททั้งหลายให้ดำให้ได้ดำรงหลักมั่นคงยั่งยืนเจริญยิ่งในพระศาสนาก็แรงการรับวันนี้เราท่านทั้งหลายมามาพึงระลึกน้อมกล่าวคำประกาศคุณนอบน้อมถวาย นอบน้อมถวายเครื่องบรรจุปักฝังบูชาโดยพร้อมเพรียงกันในการนี้ทั่วหน้าทุกผู้รูปนาม พึงตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ อันดามายังบุตตะธรรมตะสังฆตะภูปะพังคณมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุกาสะ ข้าเจ้า
กษัตริย์ข้าพเจ้า
ถือกำเนิดเกิดแล้ว
ถือกำเนิดเกิดแล้ว
ณแดนแก้วแต่รัก
ณแดนแก้วไตรลักษณ์
มีจิตจริยา สัมมาปฏิบัติเรื่องใสศรัทธาในบวรศาสนาพระพุทโธ พระธัมโมพระสังโฆ
พระสังโฆ
เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันประเสริฐเลิศยิ่งโดยสัจจะเคารพเป็นนิจนิรันดร์สาธุกาสะ
เป็นที่พึ่งที่ระลึก อันประเสริฐเลิศยิ่ง โดยสัจจะเคารพ เป็นนิจ สาธุอุกาสะ
ข้าเจ้าเป็นลูกแก้ว
เป็นลูกแก้ว
ลูกพึ่งลูกเทียน
ลูกพึ่งลูกเทียน
ในข่ายพยานในพระบารมีญาณแห่งองค์บรมพระสัมมา
ในข่ายพยาน ในพระบารมี แห่งองค์พระ
สัมโพธิญาณเจ้า
สัมโพธิญาณเจ้า
มีจิตระลึกสำนึกแล้ว
ระลึกสำนึกแล้ว
ต่อบวรแก้วแต่รัตนอบน้อมกตเวทิตากตัญญูบูชาต่อชาติศาสตร์กษัตริย์ ในพระแม่พระพ่อพระครูพระบาพระคุณพระเจ้าพระศีลพระธรรมได้หลอมจิตรวมใจ เรื่อมใสศรัทธายินดีปีดาเกษมเป็นประโมทแล้วนอบน้อมมอบถวายองค์พระคำตันแน่นติ พระบรมธาตุ พระอธิธาตุ
ทิธาตุ
พระสารตธาตุ อังคารธาตุ
อังคารธาตุ
แห่งพระธาตุทั้งปวง
แห่งพระธาตุทั้งปวง
พร้อมทั้งเครื่องทิพยมงคล
พร้อมทั้งเครื่องทิพยมงคลรัตนมงคล
รัตนมงคล มณีมงคล
มณีมงคล
วัตถุมงคลสัพพมงคลทั้งหลาย
วัตถุมงคล สัพพมงคลทั้งหลาย
นอบน้อมมอบถวายเป็นพุทธบูชา
นอบน้อมมอบถวาย เป็นพุทธบูชาธรรมบูชา
ธรรมบูชา สังฆบูชา
สังฆบูชา
เพื่อบรรจุฝากฝัง
เพื่อบรรจุฝากฝัง
ในองค์พระบรมธาตุเจดีย์
ในองค์พระบรมธาตุเจดีย์
ตั้งประดิษฐาน
ตั้งประดิษฐาน
สืบดำรงมั่นคงไว้เป็นอุเทธิกธาตุบูชา
คือดำรงมั่นคงไว้
นอบน้อมมอบกระทำถวายเพื่อฝากฝังบรรจุเป็นรัตนโพธิบูชา ต่อองค์บรมพระสัมมาสัมโพธิญาณเจ้าเพื่อยังสำเร็จเป็นประโยชน์ ในพระพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพทรงศักดานุศักดิ์สิทธิ์ทรงมหิทานุภาพล้น ดำรงมั่นคงยั่งยืนตราบห้าพันพระพรรษา เพื่อยังสำเร็จเป็นประโยชน์ในการดำรงชาติศาสตร์กษัตริย์มั่นยั่งยืนยิ่งนานเพื่อจะเป็นญาณญาณังเป็นญาณวิถี แห่งจริตจิตใจ จริยาสัมมาปฏิบัติศรัทธาเลื่อมใส เจริญตนบำเพ็ญประพฤติปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไปในศีลในธรรมในมรรคในผลให้มีกำลังกายกำลังใจกำลังธาตุกำลังขันธ์กำลังชีวิตกำลังทรัพย์สติและปัญญา บำเพ็ญสร้างสรรค์ประโยชน์คุณค่าคุณงามความดีในชาติในชีวิตให้ได้เป็นญาณญาณังเป็นญาณวิถี แห่งมรรคผลมรรคญาณบรรลุมรรคบรรลุผลห้ามง่วงโลกวนวัฏฏะวังวนสงสารไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยไร้ทุกข์เคราะห์เข็ญกรรมเวรวิบากอาภัพทั้งหลายสิ่งร้ายใดอย่าเกิดมีสิ่งร้ายใดอย่าเกิดเป็นสิ่งร้ายใดอย่าเกิดขึ้นสิ่งร้ายใดจะเป็นจะเกิดเป็นไปให้ได้รู้เห็นเท่าทันรู้ทันเห็นแจ้งรู้แจ้งเห็นจริงกระจ่างแจ้งประจักษ์ผลระงับดับเหตุร้ายทั้งหลายเหล่านั้นดับมาลายหายสิ้นสูญดับมาลายหายสิ้นไปสลายร้ายกลายเป็นดีไม่พบหานไม่ผ่านหายแคล้วคลาดพ้นภัยพานเข้าถึงเมืองแก้วน้อมนบนฤพานท่วนหน้านี่เถิน อิมินาปุญญกัมเมนะปุญญเตเจนะปุญญาอนุภาเวนะปุญญมัปปลามหิตานันุภาวัตภาภาวังปุญญจริยานังสัมมาปฏิจริยาโนสัมโพธิมุตตมังพุทโธมิพุทโธมิพุทโธมิอนันตปิงจารยตายตาภเวจโต มาตริโตปมตังยาพุทธกังสตาติกาวิริยาติโกปัญญาติกังภวะหัวไมหังพุทโธหมัสมิหมัสมิอโกอโกหมัสมิหมัสมิอคังอคังหมัสมิหมัสมิโรกตะเจโตหมัสมิโรกตะเจตังหมัสมิโรกตะเจตะเจโตเจตะเจตังนิรันตรังอนันตังภวังพุทธังอนันตังโคจรังธัมมังอนันตังอริยสังฆังอนันตังโพธิมุตตมังนามามิ
สาธุ
สาธุ สา ธุ สาธุ อนุโมทา มิ สาธุ สุดยอดเลย
สาธุครับในบารมีหลวงปู่ฤาษีเกศแก้ว ได้นำพาเหล่าพุทธบริษัททั้งหลายได้น้อมนำถวาย เพื่อเป็นพุทธบูชาถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุในช่วงนี้ก็ หากเสร็จกิจแล้วก็ทางโน้นก็เรียนเชิญ ด้านในพิธีพิธีรับรองนะครับ เรียนเชิญครับ อาจจะได้มีพิธีการ สืบไป เรียนเชิญท่านประธานในพิธีเรียนเชิญท่านข้าบดี ท่านที่มาร่วมในพิธีในวันนี้นะครับ ยังเก้าอี้รับรองด้านในมณฑลพิธีแห่งนี้ครับ
แก้ว กระดูก มันอยู่ด้วยกันแก้วฝั่งนึงแก้วอีกฝั่งนึงเป็นกระดูกเนี่ยมันเป็นธาตุที่แปรนะ มาตั้งไว้ปั๊บ แปรเลยเลย เนื้อคำ เนี่ยเราเรียกคำตันแน่นติ๊ก ของยุคคนที่เขาดำรงสัตว์ ดำรงสัตว์ดำรงจริงในยุคของพระศาสนาก็หล่อกันด้วยพระคำตันของพระยุควันภูมิ ในยุคในสมัยนั้นเนี่ยแหละคำตันแน่นติ๊กมารไม่แหวกช่อง เพื่อไม่ให้ ไม่ให้มีมารแหวกช่องได้ก็ได้ เออเนี่ย คำตันแน่นติ๊กมารไม่แหวกช่อง ยุคเราเป็นยุคหล่อพระพงใน ชนในศาสนาก็เลยข้างนอกใสข้างในก็เป็นโพรง
หม่อมช้าง เรียนเชิญที่ประรำพิธี
เพราะ สิ่งที่ดำรงมีพระศาสนาจะอยู่ถึงห้าพันได้ต้องเราตระกูลเต็มตันเนี่ยเราจึงไปได้
เป็นประธานพิธีจุดธูปเทียน
แล้ว มันเป็นหลัก ที่นี่หลักหนึ่ง เดี๋ยวตอนบรรจุบรรจุด้วยกันเนาะ ขึ้นขึ้นไปบรรจุฮะ ฮะ ฮะ เขาไม่บรรจุเลยบ่ ตอนนี้กี่โมง ยังมีเวลาบรรจุเลยบรรจุแล้วคณะสงฆ์ยันโต
เลยครับฝากมาเลยครับฝากมาเลยครับสาธุ
เอาไปทำบุญลูก เอาไปทำบุญเอาลูกแก้วเอาแหวนเอาอะไรลูกตุ้มหู
สาธุเอา
เอาแหวน
ใส่นำมา
ช่างช่างต้องขึ้นก่อนบอก
ไม่ช่างช่างขึ้นไปเลยครับ ว่ามันมันมีสองเคนอยู่บัว อันอันนี้อันนี้ผู้บรรจุอันนั้นช่าง มันมีสองเคนอยู่ขึ้นแล้วได้วะเนี่ย ว่าย่างว่าย่าง
เอาไปไหนแล้วนะ
ข้าว
เต็มแล้วแล้วล้นแล้ว ล้นแล้วคือหันหน้ามาแล้วก็ถ่ายเออหันหน้าเออ ทำเวลาทำเวลา เออทำเวลา อ้าวทำตันเล่นปึ๊ก เอาถอยถอยหันหน้ามาเลย เอาสาธุสาธุสาธุ อย่าให้ล้นนะ
ลังสุปปาตังสุ ติตังสุขโนสุโม โตจะสุยิทังธรรมจาริสุป กินังปะ กัมมังปะ กัมมังปะทาคินาปะทาคิ มโนกัมมัง ทิเตปะทา นิกตวานะ
ปล่อยมานำปล่อยมานำ
ปล่อยมานำเด้อปล่อยมานำ
ปล่อยเร็ว
พิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ขึ้นสู่ยอด พระธาตุพุทธวงศ์
อัญเชิญขึ้น ร่วมกันนะครับเรียนเชิญครับ นิพยาสุจยมันทะเลอปราชิตปัน เทสีเสปะทวิปะกะเรอภิสังเก สาปะพุทธานัง ปะโต ปะโมท
โอเคฟ้าได้ โทรศัพท์ป๊าป๊า
ไปหาพระไม่บรรจุพระ
หลังจากที่ อัญเชิญ พร้อมกันนี้ถวาย ท่านพระครู ศรีธรรมปาลคุณเจ้าคณะอำเภอโพนทองด้วยนะครับ
สาธุ
และถวายท่านพระครูวัฒนธรรมาภรณ์เจ้าคณะอำเภอพนมไพร วัดเจดีย์ชัยมงคลพร้อมกันนี้เลยนะครับขอบพระคุณท่านนายอำเภอครับ
มาทางผิด
สำหรับอาสมครับ สำหรับอาสมนิมนต์ท่านพระอธิการสมจิตสมติโตครับเจ้าวาดวัดพระธาตุพุทธวงศ์นะครับ ท่านผู้แทนท่านสสธีราพรท่านสสธราพรอิทธิภัยครับเชิญครับ นายถาวร บุญเรืองสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนายอารมณ์ทรัพย์กลใจ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับท่านสมชาย วงศ์
พระราธรนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขี้เหล็ก นะครับนายสมพรห้าวหาญกำนันตำบลขี้เหล็กนายธนพงศ์ธนสมบูรณ์กิจ
โอ้โห ไปผุนเบิร์ดแล้ว
ล่มมันล่มพอดี พูดไปหอดไกลๆพูดไปจะหอดไปต้นไม้
โอ้โห ปิว โอ้ยพุ่นต้นไม้พุ่น
นิมนต์คณะสงฆ์คณะอนุโมทนาเลยครับ นิมนต์ครับ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร